มาซื้ออะไรบ้างเนี่ยสวัสดีครับมาซื้ออะไรบ้างอ่ะ
ซื้อปรำทอดอ่ะ
ฮะซื้ออะไรบ้างอ่ะ
นะ
ซื้อแต่ไก่นั่นเลย
แต่
อ๋อแล้วไปทอดกี่โมงอ่ะ
เอาทอดไปแต่เช้าเลย
ทอดตอนกลางคืน
ฮะ
ทอดตี 3ตี 4
ทำไมทอดดึกแท้
เอา
อ้าวก็
ก็เอาไปให้พวกเขาเดินพาเหรดกินไง
เอาไปให้เขาอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเขาเริ่มเดินกี่โมงอ่ะ
แล้วก็ตั้งขบวน7:30
บอก
จ้า
แสดงว่าต้องตื่นทอดแต่เช้ามืดเลยเหรอ
จ้า
จ้า
ขอนั้นหนึ่งได้ไหมอันนั้นยี่ห้ออะไรน่ะ
อะไร ลีลา
โยมรกตนะโอ้ นูมรกต
ลุงแค่เอาไปทอดเฉยๆนะไปผัดหรอกนะ
นุ่มโยทับทิม
ถ้าผัดเราจะเอาพวกน้ำมันถั่วเหลืองอันนี้น้ำมันปาล์มใช่ไหม
โห
เดี๋ยวถามกันแล้วพวกนางรำจะเริ่มกี่โมงรำ
รำ ก็รำตอนน่าจะประมาณ9 โมง 10 โมงนี่แหละเพราะว่า
ใช่เนาะ แต่ว่าเดินพาเหรดมันตั้งแต่เช้าเลยบอก
จ้าจ้า
<coughs> คือพาเหรดเสร็จแล้ว
เดินขบวนพาเหรดไปเสร็จก็ตั้ง ไปถึงหน้ากองอำนวยการเขาทำพิธีเปิดใช่ไหม
อืม
ทีนี้หลังจากนั้นเขาสลายแล้วก็ขบวน พวกนางรำก็เข้าไปเหมือนทุกครั้งนั่นแหละ
แล้ว ทอด จะต้องทำกี่โมงทำกับข้าวเนี่ยเยอะขนาดนั้นอ่ะ
โอ้ยตี 3
ตี 3เหรอ
ตี 3นะ น่าจะเสร็จละมั้ง
อ๋อ บอก
เออประมาณตี 3นี่แหละ
แค่ทอด
มันเหลือข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวซื้อยัง
ยัง
ร้านนู่นมันข้าวเหนียว
ไปตลาด
แล้วเข้าไปยังของนี่หมดเท่าไหร่เนี่ย
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลยอันนี้จำนวน1,000 บาทเนื้อ
เนี่ยน่ะเหรอ
จ้า
อ๋อ โอ้โหเยอะเลยเนาะ อืมอ๋อนี่ไง40น้ำมัน
แต่ละหมู่อันนี้น่าหมู่มีแค่หมู่เดียวนะ
เอาเดี๋ยวทำที่ไหนนะที่ทำกับ
ว่าจะให้อุบลรัฐเขาทำเป็นคนทำ
อ๋อ
เพราะว่า ตัวเองเป็นนางรำเนาะต้องไปลุกไปทำตัว
ใช่ใช่เดี๋ยวแล้วการแต่งกลวยแต่งกายเนี่ยช่างที่ไหนแต่งหน้าที่ไหนใครแต่งให้อ่ะ
ไปแต่ง ที่โรงเรียนอาจารย์นัด
แต่งแต่เช้าเมื่อเลยเหรอแต่งที่นี่เลยใช่ไหมอ๋อไม่ได้ไปแต่งที่นู่นใช่ไหม
เออ แต่งที่โรงเรียนนี่แหละ
อ๋อแต่งที่โรงเรียนเนาะ
จ้า อาจารย์นัดตอนตี
อ๋อ
3
โอ้เหรอ
จ้า
แต่งเสร็จแล้วก็ เดินทางกันไปเลยเนาะ โอ้ เออแล้วพี่จะได้ไปเนี่ยพรุ่งนี้จะไปเนาะไปดูบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศก็ดีเนาะ
อ๋อวันนี้เขาก็รำอีกแหละ
เปล่าไอ้พรุ่งนี้น่ะ
แต่รำไม่ได้แต่งตัว
เออแต่พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้น่ะ
จ้าจ้าจ้าไป
เออเดี๋ยวไปเดินดู
เห็นกันอยู่นู่นแหละ
เนาะ
จ้าจ้า
มีข้าวเหนียวนึ่งไปด้วยเนาะ ปลางั้นอ่ะ
นั่งดูกี่
น้ำดื่มไหนเอาแบบไหนน้ำดื่ม
ว่าจะเอา แบบ
ไม่ก็กิน
แบบถ้วยดีกว่า
แบบถ้วยมันจะอิ่มหรือแบบขวดไม่ดีบอก
ไม่รู้สิ ไปดูก่อน
อ๋อ ครับลองดูเนาะขวดเล็กๆก็ขวดประมาณเนี่ย
เดิน
อืม ดูขนมไปกินอร่อยน่ะ ตะวันน่ะซื้อสอง ฟรีหนึ่ง หล่นเลย ซื้อสอง ฟรีหนึ่ง ซื้อสองฟรีหนึ่ง มันคืออะไรนี่ มันหมดแล้วด้วยต้องซื้อไป พอแล้วล่ะกลับบ้านเลยดีกว่าเนาะจะได้ไปเตรียมตัวทำอย่างอื่นอีก
อมอมอมอยากกินไอติม
อันนี้ก็ได้เนาะ
ชำระสินค้าได้จ้า
เบอร์สมาชิกนะคะ
085 363 5781
คุณเสมียนนะคะ
ครับผม
685ค่ะ
จ้านี่นะ
คุณมันนี่นะ
ครับผม
ค่ะสแกนเปิดกระเป๋ารับเงินคืนได้นะคะ
ขอบคุณครับผมครับเดี๋ยวสแกนดูเนาะ
ได้5 บาทก็ยังดีนะคะ
<laughs> ใช่ใช่แป๊บหนึ่งเด้อพี่ขออนุญาต
เมื่อวานถึงสแกนได้20 บาท
อ๋อครับ อย่างน้อยก็ดีเนาะครับผม สแกนจ้า
065 9 4 9 2
ได้10 บาท <laughs> ได้10 บาท เงินนี้ได้รอบนี้ได้10 บาทขอบคุณนะครับดีจังเลย <laughs> เออ ได้10 บาท ดีจัง ได้10 บาทไปแล้ว โอเคท่านผู้ชมคงจะ เก็บภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะเนื่องจากมาซื้อสินค้าแล้วก็เดินทางกลับบ้านดีกว่าเนาะ เนี่ยรับเงิน10 บาท ได้10 บาทสแกนเมื่อกี้นะครับ หมดไป600 กว่าบาทได้คืน10 บาท เดี๋ยว โอเค จะใส่หมดไหมลองดู โอ้เต็มเลยเนี่ยต้องเอากระเป๋านี่ออกมาก่อนเนาะ แล้วก็จัดตรงนี้ก่อน จะได้ใส่ ได้ลงตัว อันนี้ใส่ก่อน ขนมใส่ในกระเป๋าก็ได้มั้ง ยากันยุง กระเป๋าสะพายเนาะ โอเคเรียบร้อย ลองดู ว่ามันติดอะไรอ่ะ ไม่ใส่ ได้ เรียบร้อย โอเคท่านผู้ชมคงจะ จัดลงตัวแล้วล่ะ มันก็จะได้ ใส่ลังใส่อุปกรณ์ให้มันลงตัวขนม ซื้อไว้ไปชม คุณหมอระเบียบวัฒนศิลป์วันที่7 เอ้ย 8เนาะ เรียบร้อย โอเค นั่นสะพายเอา ครับขอเก็บภาพบรรยากาศ ไว้แต่เพียงเท่านี้ท่านผู้ชมเด้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับเดินทางต่อครับผม เรียบร้อยเห็นไหม กล่องอันนี้นะครับพกพาเวลาบรรจุสินค้าสิ่งของนะได้เยอะทีเดียว ใส่ขนมนมเนยใส่สารพัดอย่างและปลอดภัยสูงด้วยคือเราเดินทางก็บรรจุ ซื้อสินค้ามาก็บรรจุไว้ในกล่องอันนี้นะครับแล้วก็คือใส่ได้เยอะทีเดียวบรรจุได้พอสมควร หลังจากนั้นเราก็มาล็อกนะล็อกตรงนี้ล็อกกุญแจ แล้วก็เดินทางไปเที่ยวไหนก็ ไม่ต้องกังวลกลับมาก็เปิดแล้วก็เดินทางต่อไป นี่คือมันก็ได้ประโยชน์อย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมกล่องอันนี้นะ สารพัดประโยชน์ใส่เสื้อผ้าก็ได้ ใส่ ของดื่มเครื่องดื่มน้ำดื่มของกินขนมนมเนยบรรจุไปเถอะเดินทางปลอดภัยด้วยครับโอเคสวัสดีครับเจอกันใหม่นะครับคลิปถัดไปสวัสดีครับ